สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ฟ้าพิม channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้พิมสิพาพี่น้องมากินยำปูม้าจ้าพี่น้อง ปูม้าใหม่ๆสดๆเลยค่ะ มื้อเช้าไปได้มางามๆจ้า ผักก็จะมีต้นหอมจ้า บักแตง สลัด สะระแหน่จ้า มื้อนี้บ่เน้นผักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ก่อนสิลงมือกิน พิมพ์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะเด้อ พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ มา มาจ้า น้ำลายแตกพี่น้องจ้า บ่ได้กินโดนแล้วค่ะเมนูนี้ ก็เลยแบบจัดจักหน่อยค่ะ ให้มันหายอยากเนาะ แซ่บค่ะ อันไหนกินยาก สิได้เอาไปกินข้างนอกเด้อจ้าเด้อ เมนูนี้ <laughs> นี่จ้ะ พิมพ์ยำเอง ยำเองเลยค่ะเนี่ย แซ่บตะเดิด สุดเท่านั้นจ้ะ สมอยากอยู่ค่ะพี่น้อง เวินเวอะเวินเวอมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ มาแบบฟ้าๆ ป่วงๆ อีกแล้ว พี่น้อง มื้อเช้ามีโอกาสได้ไปตลาดใหญ่มาค่ะ ก็เลยได้ปูได้ปลาหมึกมา แล้วก็ซื้อเนื้อมันมาเฮ็ดน้ำยาปูนำเนาะค่ะ ถั่วพูจ้ะ เพิ่นซื้อเนื้อมันมาเฮ็ดน้ำยาปูใส่ลูกชิ้นใหญ่ให้ลูกสาวนำ น้องฟ้าเพิ่นมักกินข้าวปุ้นจ้ะ เฮ็ดน้ำยาปูให้ยามใดเพิ่นแซ่บหลายจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ที่จริงเพิ่นก็กินได้หมดนั่นล่ะค่ะ น้ำยาลาว น้ำยาไทยเพิ่นก็มักหมด ว่าแต่แม่นข้าวปุ้น แฮง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่เป็นกำลังแรงใจกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันไปดนๆ เด้อค่ะเด้อ คัก เลิศค่ะ เลิศ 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 แซ่บอีหลีพี่น้อง ปูจักโต ห้าโต มันกินผู้เดียว อยากแฮงจ้ะ แต่ว่าอันใดมันหยังกินยาก เพิ่นไปกินข้างนอกเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดหลานสาวทางวาปีอยู่ดอกค่ะ เพิ่นมัก หลานพิมพ์มักมักยำปูม้า จะอ่อนจัง เฮ็ดเองแซ่บเองจ้าพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง เลิศอีหลีค่ะ สมอยาก พิมไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้า ฟ้าพิม channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ